เอา สวัสดีค่ะทุกคน เฮ้ เรียกแต่เดียววันแหม่มลงคลิปไปกับหมีแล้วก็กับหมวยนะเรื่องพล็อกพอดพวมแต่ว่ามีหลายคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่เข้าใจงงอะไร แม่มาเป็นคนท่าหลาค่ะทุกคนอำเภอท่าหลาจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็บ้านแม่มันอันนี้เรียกอันนี้พร้าวอะไรนะแต่ว่าถ้าเอาเนื้อพร้าวออกกันอันนี้เขาเรียกพล็อก ภาษากลางนั้นอะไรกะลาน พล็อกแล้วก็อันนี้เปลือกมันเลย บ้านแม่มันที่ท่าหลานเขาเรียกพอด นี่จำไว้นะนี่พอดแล้วก็ อันนี้ที่อยู่ในพร้าว อันนี้บ้านแม่มเรียกพวมพร้าวนี่ไม่รู้บางที่เขาเรียก จันเรียกอะไรไม่รู้ รูบงเอ้ยไม่ใช่ ตูบงอะไรกันไม่รู้เห็นในคอมเมนต์นะแต่ว่าบ้านแม่มเรียกพวมค่ะแล้วก็อันนี้พล็อก พอดอ๋อนี่ไม่ใช่พอด พล็อกอันนี้พอดแล้วก็อันนี้พวมที่ทำคลิปไปกับหมวยแล้วก็กับหมีแต่เดียวนะ แล้วก็อันนี้พลาวพอกพอดพวมพอกพอดพวมพอกพอดพวมรวมกันเป็นพลาวนะคะทุกคนเข้าใจนะนี่ มันมีหลายคอมเมนต์ที่บอกว่ายังไม่เข้าใจบางแต่ว่าที่อื่นเขาไม่ใช่เรียกเหมือนแมมหลาเลยนะบ้านแมมเรียกปันนี้เลยอันนี้พวมพร้าวพวมพร้าว เข้าใจนะครับทุกคน ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ เพจแมมจริงๆคือเพจเล็กบูรพาเพจนี้นะทุกคนตอนนี้ผู้ติดตาม 430,000 นะคะทุกคนแล้วก็มี Facebook ส่วนตัวช่องนี้ Facebook ส่วนตัวชื่อว่าเล็กบูรพาวรุตปิงทองจะมีเครื่องหมายสีน้ำเงินกันเป็นรูปดาวแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือเคยอีเมมนะคะ ทางแอปสีฟ้า แค่นั้นนะคะทุกคนอย่างอื่นนั้นปลอมเม็ดนะคะแล้วก็ทางช่อง TikTok ก็จะมีช่องนี้ที่แหม่มลงคือช่องเล็กบูรพา2อันนี้ช่องสำรองของเล็กบูรพานะคะมีผู้ติดตามอยู่ 400,000 หวาแล้วก็อันนี้คือ ช่องจริงช่องหลักนะคะ 1.9 ล้านนะคะฝากติดตามด้วยนะทุกคนนอกจากที่บอกมาคือช่องปลอมเม็ดนะคะทุกคน อย่าไปติดต่องานกับช่องปลอมมันต่อเดี๋ยวโอนตังไปที่ช่องปลอมแล้วก็มาว่าเราเหลาดูให้ดีนะคะ เพจจริงๆผู้ติดตาม 430,000 นะคะแล้วก็ Facebook ส่วนตัวเล็กบูรพาวรุตปิงทองนั่นคือผู้ติดตามอยู่ 300,000 นะคะแล้วก็เพจเคยแมมเพจเคยแมมนี้ตอนนี้ทำตั้งไว้เฉยๆนะคะไม่ค่อยได้ลงอะไรลงแต่รูปนั้นเลย ตามนี้นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ